สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะ วันนี้หลักๆเลยนะครับ ใน วันพุธนะครับ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเนี่ยก็จะมีหลักๆเลย คู่หนึ่งก็คือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ นัดแรกนะครับ ก็จะเป็น บิ๊กแมตช์ด้วยนะครับ ระหว่างดอร์ทมุนด์จะพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม สองทีมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสองทีมใหญ่นะครับของทั้งเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ อ่าดอร์ทมุนด์นะครับรอบที่แล้วนี่เอาชนะ แอตมาดริดมานะครับเป็นการพลิกกลับมาชนะนะครับสี่ต่อสองนะครับผมส่วน ปารีสเหมือนกันครับเกมนัดที่แล้วเนี่ยก็โดนบาร์ซ่าบุกมาตบที่บ้านก่อนนะครับสองต่อสามแล้วก็นัดที่สอง บุกไปตบที่สเปนนะครับสี่ต่อหนึ่งแล้วก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้นะครับ เกมนี้ดูแล้วน่าจะสู้กันสนุกนะเพราะว่าเป็นสองทีมดังพบกันแล้วก็มีผู้เล่นชื่อดังทั้งคู่เลยนะครับ แล้วเรามาเกมนี้ครับเรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยออกได้ทุกหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านก็ได้ หรือว่าจะเป็นทีมเยือนก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเสมอกันก็ได้นะครับแต่ว่าเกมนี้ผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ย ถ้าดูจากฟอร์มช่วงหลังผมคิดว่าเปแอสเชค่อนข้างภาษีดีกว่านะเพราะว่าดอร์ทมุนด์เป็นทีมที่ เดาทางได้ยากนะครับ คือบทจะดีก็ดีบทจะแย่ก็แย่เลยในช่วงหลังอย่างเกมล่าสุดเนี่ยก็โดนไลป์ซิกถล่มไปสี่ลูกเลยเหมือนกันนะครับ ผิดกับทางเปแอสเชที่ต้องบอกว่าตอนนี้สบายแล้วนะครับเพราะว่าคว้าแชมป์ลีกไปแล้วสามารถเน้นกับรายการนี้ได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยสภาพ ความพร้อมต่างๆเนี่ยเปแอสเชก็ดีกว่านะเพราะว่าทางฝั่งของดอร์ทมุนด์เองก็ ไม่มีกองหน้าตัวเก่งครับอย่างอันแลไม่มีดอนเยอร์มาเล่นส่วนฮุมเมลก็ก็ไม่ชัวร์ว่าจะจะลงได้หรือเปล่านะครับผิดกับทางเปแอสเชที่ต้องบอกว่าครบเครื่องนะครับ เอ็มบัปเป้เดมเบเล่นะครับมี วิตินยาฟาเบียนลุยมาคินยอสและพวกนี้นะครับอยู่กันครบเลยนะครับ ถึงแม้ว่าสถิติที่ผ่านมาครับดอร์ทมุนด์จะไม่แพ้ในบ้านให้กับปารีสเลยนะในช่วงหลังนะแต่ว่าคิดว่าเกมนี้เนี่ย ความพร้อมต่างๆผลงานของทางปารีสดีกว่าชัดเจนผมคิดว่าเกมนี้ มีโอกาสนะครับที่จะบุกไปเอาชนะได้นะครับผมวันนี้ผมยังมองที่เปแอสเชกันละกันนะครับ ส่วนอีกคู่นึงครับไปโดนที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรบีนะครับหยิบมาหนึ่งคู่เป็นบาลี่เจอกับปาม่านะครับ คู่นี้ส่วนตัวมองว่า ใสๆเลยนะเพราะว่าภาพแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของชื่อชั้นแล้วก็คุณภาพทีมเนี่ย มันค่อนข้างจะหนีกันอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ ทางบาลี่เนี่ยอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับเป็นโซนหนีตายนะครับ สามสิบหก คะแนนจาก สามสิบห้า เกม ผลงานช่วงหลังก็ตามสภาพเลยครับ เป็นทีมท้ายตารางฟอร์มไม่ดีนะครับ บารี่ไม่ชนะใครมา สิบ เกมรวดนะครับ แล้วก็เป็นการแพ้ถึง เจ็ด เกมนะครับ ตรงกันข้ามกับปาม่าซึ่งเป็นจ่าฝูงนะครับ ก็ เกมนี้ถ้าเกิดชนะได้ครับ จะการันตีว่าได้เลื่อนชั้นอย่างแน่นอนนะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ผลงานดีด้วยนะครับ ช่วงหลังไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดต่อกัน เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างชัดเลยนะว่าปาม่าเหนือกว่านะครับ วันนี้เรื่องของกำแพงที่เขาเปิดมาเนี่ย เขาให้ปาม่าบุกไปเป็นต่ออยู่ ครึ่งชั้นนะ ก็คือเงื่อนไขเนี่ยก็คือต้องชนะ สถานเดียว ซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะว่า อ่าเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆ ดีกว่าชัดเจน เพราะว่าเกมนี้ปาม่าน่าจะเก็บ สาม แต้มได้ พร้อมกับการการันตีว่าได้เลื่อนชั้นนะครับผม สรุปนะครับ อ่าสองคู่ในวันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันนะ ก็จะมีในส่วนของ อ่าปาม่านะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม อ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ